ตัวนี้ไปซื้อคือได้เงินแน่นอนครับเงินเนี่ยครับเงินนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แม่นครับตามผมมามันออกทุกงวดเลยเด้ถ้าบนเลยมันออกตรงๆนะไอ้ที่ว่าบนนั้นคือออกตรงๆเลย แต่ว่าไอ้ตัวที่มาวิ่งหนึ่งมันที่ออกตัวกลับ
โอ้ โอ
ออกตัวกลับตลอดเลย
้
นอกจากเลขเบิ้ลคืองวดนั้น11มันก็ออก11 มันเลยบ่ได้กลับมันมา
ครับ ครับ ครับ
11
คือปี66นี่ยังไม่หลุดเลยเหรอพี่
ยังครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยไปตั้งใดมาตั้งใดบ่พอโดนค่ะพี่เขียว
โอ้บ่มีเวลาอยู่บ้านหรอกครับ ไปทำงานครับ
โอ้ยังขายขนมอยู่ไหมพี่
ขายครับขาย้
โอ
ขาย
เดี๋ยวนี้ยังไปนอนในโรงอยู่ไหม
ก็ว่าสิไปอยู่ครับใกล้แล้วล่ะ
โอ
ไปนอน้นี่พ่อหยังค่ะพี่เขียว
ก็
เสริมดวงโอ้ย
เสริมดวง
เออ
เออ
โอ
หยังดัง เอาอีกแล้วเด้อบาทนี่
้ เอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกนั่น
ฮะ
ลูกอุกกาบาตตก
ลูกกระบาด
กลางเว้น
เอาตั้งแต่หัววันเลยเนาะ
เอาตั้งดังดังที่เบิดขึ้นนี่นะครับ
ครับ
ก็
พี่เขียวบ่ฝันบ่
บ่ได้เป็น ก็ ฝันนี่ตั้งจำบ่ได้ครับช่วงนี้ แต่ว่า ฝันงวดเมื่อกี้ก็ฝันว่า ไปเกี่ยวเขาสองคน
อืมครับผม
งวดหนึ่งงวดเมื่อกี้นะใกล้ๆเลขสิออกเลยฝัน
อืม ค่ะ
นั่นล่ะฝันว่าไปเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาสองคนผู้หญิงผู้ชาย
เกี่ยวเขาสองคน ก็เลยมีผู้ชายกับผู้หญิงนั่นล่ะมาแต่ว่าเอาขึ้นมาสองคนหนึ่งหั่นเนาะ
ครับ
คนหลายๆมาเกี่ยวเขาสองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
ถ้ากี่ตีว่างเลยแล้วก็เลยเลขมาแล้วเอ้า มันออก46เนาะ
อ๋องวดที่แล้วใช่ไหมพี่
แม่นแม่นแม่น
อืม
อื
แม่น
ม
เมื่อกี้นะ
เอาที่ว่าพี่เขียวมีเลขล็อกเลขอะไรนี่คือเป็นยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย
ค่ะ
โอ้ก็ตามติดตามมาก็มันเข้าสู่งวดนะครับ เข้าสู่งวดเนี่ยมันสิเป็นเลขอัน
เสียงดัง
วิ่งนำมีวิ่งนำวิ่งแล้วก็เขาก็จับคู่ไว้นะครับ
โอ้
โอ้ไปติดตามเด็กอาจารย์ดังมา
ครับ
เข้าทุกงวดเลยเหรอครับพี่
แม่นบนก็เป็นบนล่างก็เป็นล่าง
ป๊าดแม่นว่าสันเถาะ
มัน
ถือสู้วัด
คือ ตรงกับตรงเลขสินะออกออกออกตรงเลยนะ
ตรงกับตรงเลย ส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัวครับพี่เขียวครับ
สอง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 ตัวครับสองตัว
โอ
สองตัว
้
เป็นเลขสองตัว
ครับ
มันสิมี
งวดนี้วิ่งตัวใดค่ะ
วันนี้วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
จ้ะตัวเดียว
พี่วิ่งหนึ่งกระจับคู่ไว้ก็มี10
10
ครับ13
13
15
15
17
17
18ครับมีจะมีหาคู่เนี่ยครับแต่ว่าเข้าทุกงวด
18 โอ้รักดิหนึ่งเลย
ครับ
อ๋อวิ่งหนึ่งเอาหนึ่งใส่
ครับ
บนเรือล่างค่ะกันมาแน่เนี่ย
อันนี้น่าจะมาลางครับตัวนี้แต่ว่าบนตั้งหากได้บน ม
อันนี้ล่า
อ๋ออัน
ีบนอีกดิครับ
ง
นี้วิ่งล่าง
เอ้ามีบนอีกเหรอครับพี่
ครับ มีบนตั้งหาก
อืม
แต่ว่ามันจะเข้าคู่หนึ่งอยู่นั่นน่ะเข้าประมาณคู่หนึ่งนั่นแหละ
วิ่ง
อันนี้ล่างบ่ค่ะ
ครับนี่นะเพราะว่าน่าจะเป็นล่างก่อนนี่
อืมบนนี่ตัวใดค่ะ
เมื่อกี้มันมาบนครับเมื่อกี้มันมาบน
ครับ
เมื่อกี้มาบน บนที่ติด 21ครับ
10 13 15
21
บอกว่าแม่น
17 18
ฮะ
2 2 6
26
26
2 6
จ้ะ
ครับ
2 7
27
2 8
28
แล้วก็6 6 6 7 6 7
67
6 8
1 3 1
68
ครับ
5
6 8
อืม
เอ้ยขาด
เลขล่าง
แล้วขาดแล้วขาดคู่นึงเดี๋ยวผมเบิ่งกันแล้ว
1 2
เดี๋ยว มันมีหกมันจะออกแต่บนตรงนี้บนตรงๆเลยที่ตรงนี้
1 2 3 4 5มีหกคู่บ่
แมนครับ มันจะ เดี๋ยวมันขาดคู่นึง
ขาดคู่หนึ่ง
26 27 28 67 68
มันขาดคู่นึง
อันนี้มาบน
นี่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 
เลขบนสิมี
โอ้
แยกบนแยกล่างว่าสันเถอะ
26 27 28
แมนครับแมน
67 68เลข
78ครับคู่นึง
78
แมนแมน
ขาด
78
อันนี้เป็นบน
78
อันนี้บน
ตรงๆเลยครับเนี่ย
บน
อืม
นี่มันจะออกบน
นี่มาบน
แยกบนแยกล่างให้เลยนะพี่เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
โอ
อันนี้ของ
้
เอื้อนคนเสี้ยนเขียวเอื้อน
พี่เขียว
ค่ะพี่เขียวคน
อ๋อ ของพี่
พี่เขียว
นอนใน
เขียว
คนนอนในโลงนะฮะ
โรง
โอ้พี่เขียวคนนอนในโรง
ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ
ครับ อันนี้มันจะเป็นบนเลย นี่
อืม
บนนี่
อืม
ผมไม่ได้เจอกันกี่เดือนเลยนี่พี่โอ้นานนะ
ว่า มันไปกรุงเทพมา เป็นหลายเที่ยวแล้ว
จะเกือบปีแล้วเนาะพี่เนาะ
บนนี่สิมา
ครับไปกรุงเทพ ไปเที่ยวกรุงเทพช่วงหนึ่งมันประมาณจะ
26 27
อาทิตย์หนึ่ง
28
นั่นแหละที่เป็นบนนั่นเลขที่ติด
อืม
67
อันนี้นะที่แม่นข้างล่างนะตอนนี้ติดวิ่งวิ่งตรงนี้
68 8เด้อพี่น้อง
แต่ว่า
อันนี้คือเลขบนเลยค่ะ
ไม่มีสามตัวเหรอครับพี่
บนของพี่เขียวเลยค่ะ
สามตัวนี่
เขียวคนในโลกเลยค่ะคนบอกเลขแม่นแม่นค่ะ
สี่ใส่ครับสี่ สี่สี่ไปประกบนะครับ
ประกบเลขบนนี่ใช่ไหมครับ
แมนครับสี่สี่กับสาม
สี่กับสามสำหรับคนที่ชอบสามตัว
ครับ
ใช่ไหมครับ
แมนครับก็จะส้นปังน่าจะซี่มากเพราะว่ามาซี่เราจะมาคือว่า
อืม
น่าจะซี่มาก
อืมเอาทีนี้ผมจะรบกวนถามแบบ
ตัวชอบนะ
ตัววงกลมเลย
อืม
อ๋อ
นะครับพี่ ตัววงกลมที่พี่ชอบเป็นพิเศษครับ
ข้าง ล่างนี่นาที15
15
แต่ว่ามันบออกตรงนะครับที่ตรงนี้เขาจะออกเป็นตัวกลับ ส่วนหลายเป็นตัวกลับเป็นนะ
15
1551นี่ใช่ไหมพี่
เป็นหาหนึ่งเป็นพันนะ
เลข
ตาม
กลับ
ล่าง
อืม
พร้อมเนาะ
เบิ่งก็ตัวครับ
1 5 เน้นๆเลย
ตัวลองมาก็เป็น7กับ8นะ 7กับ8ตัวรองมานี่เป็น7กับ 8ครับ
อืม 78 ใช่ไหมครับ
ครับแม่นไหม
อืม
ตัวนี้ครับเนี่ยนี่พี่
นี่ป่ะ
17กับ 18ตัวรองมันน่ะ
อืม 17
17
10 17กับ10 18อ่ะนะ
10
ครับ
18
แมน
อ๋อ
นี่ล่ะ
สิเน้นที่15 17 18
นี่
ครับ
เน้นที่สามคู่
ตัวเน้นเลยว่ามัน
นี่คือเลขล่าง
หาหนึ่ง
มากเลย
เน้นๆก็คือ 51
หาหนึ่งตัวตรงเลยครับหาหนึ่ง
ครับ
ว่าตรงนี้มันจะบ่ออกตัวตรงเทียมันจะเป็นตัวกลับนอกจากเลขเบิ้ล
โอ้
11 งวดนั้นมันมา11มันหนึ่ง11มันก็เอา11เลย
ครับ
เมื่อกี้มันออกตัวกลับ
ครับผม
เป็น12ป่ะโอ้ 221จับคู่ว่า21มันออก 12ออกบน
ครับ ครับ แล้วบนเลยพี่เน้นตัวไหนครับ
ข้างบนนี้เน้น หน้าที่เป็น67
67
ครับ
บนนี้67
67 67กับ68นี่แหละเลขคนนี้
67กับ68
ครับ ไอ้วิ่ง6ไอ้ข้างบนนี่วิ่ง6ตัวเน้น
ครับ
นี่แหละผมว่า ออกตรงความอันนี้
อืมคือเป็นเลขที่เขาส่งมาให้ใช่ไหมครับพี่
แมนครับแมน
ถูกทุกงวดเหรอครับผม
แมนทุกๆงวดตัวนี้
อืมไม่ใช่ความฝันไม่ใช่สูตรพี่เขียวทำเอง
มอครับอันนี้คือผมไม่มีเวลานะไม่มีเวลาสีมานะ
ครับ
ผมก็มากดเบิ่งแป๊บแป๊บแป๊บโอ้ออกมาทุกงวดเลยผมเบิ่งออกทุกงวดทุกงวดทุกงวด
อืม อืมเจ้า
โอ้
บนก็คือบน
นี่ก็ออกสู้งวดแล้ว
นี่ตัวนี้ก็ออกทุกงวดเลยตัวนี้
อืม
มันตัวนี้ออกมาเรียงงวดมันหลุดงวดหนึงแต่ว่านั่นออกมาตลอด
โอ
จ้ะ
้
เลขบนสิมา
ยก
เอา
อัน
ตลอด
เอาก็ได้ยก
นี้บน
ยกโชว์หน่อยครับพี่
ครับ
อืม นี่นะครับแนวทางของพี่เขียวนะครับผม จะได้ไหม
ได้
ที่ได้ปะ
ยกขึ้นอีกนิดนึงไปแก้วอืมกาว <laughs> ถอยหลังถอยหลังไปมัน
ครับอ๋อ บ่มี
ยับมันใส่หน่อยเออแกพอเออมันไกลเออเดี๋ยวสิซูมไปดอก
เนี่ย อ๋อถ้าซื้อตามนี้บ่มีพลาดครับนี่
ไกลเกิน ไกล
ส้นทั้งบนทั้งล่างหมดเลยนะ
อืม ในล็อกนี่คือบ่หลุด
กับบ่รู้อันข้างบนนี่แห่งตรงครับตัวตรงเนี่ย
บ่มีในล็อกแกซื้อ
ครับแม่น
ค่ะคือเขาทุกงวดบ่ค่ะสูตรนี้ที่ไปได้มา
นี่แม่น แม่นครับเขาสงวน
อืมก็เป็นแนวทางจากพี่เขียวช่วงนี้บ่มีเวลาฝันเอาเลขสูตรโลด
ครับ
สูตรแม่นนะคะ
แนวทางของพี่เขียวนะครับผม ครับวันไหนที่ไปนอนในโรงเนี่ยก็เรียกทางช่องด้วยนะพี่นะ
<laughs> สิไปเบิ่งเลย
<laughs> จะไปดูครับผม
โอ้
เหมือนที่เราเคยไปกันนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ครับแนวทางของพี่เขียวนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมของพี่เขียวคนนอนในโลงนะครับผมสูตรนี้ถูกทุกงวดนะครับ พี่เขียวพูดมาเนาะทางช่องก็นำเสนอไปที่พี่เขียวบอกนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาเป็นปีเลยนะครับผมสำหรับคนนอนในโลงนะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ